กิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ การแข่งขันเพื่อส่งเสริมทักษะ การประกวดเพื่อเติมเต็มประสบการณ์ พร้อมพูดคุยแนะนำหลักสูตรต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัย แนะแนวการสอบการศึกษาต่อ ทั้งหมดนี้ ติดตามได้ใน RT Freshy ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RT Freshy นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ โดยมีผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สอนชัยบุตรแก้ว หรืออาจารย์แจ็คนะครับ จากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มทรธัญบุรีนะครับ วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้พูดคุยกับพี่ๆนะครับ จากคณะการแพทย์บูรณาการ เห็นว่าเดินทางมาจากศูนย์รังสิตเลยเนาะ เพื่อมาร่วมรายการกับผมวันนี้นะครับ กับทางรายการ RT Freshy นะครับ เดี๋ยวให้พี่ที่อยู่นั่งใกล้ผมที่สุด อ่า แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อการะเกดจุลพันธ์นะคะ เป็นนักศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิตจากคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
ครับผม อ่ะ พี่อีกท่านหนึ่งครับผม
สวัสดีครับ พี่พีนะครับ หรือว่าพีรพล มูฮัมหมัดตอเฮดนะครับ มาจากคณะการแพทย์บูรณาการนะครับ สาขานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ ตอนนี้ครับแล้วพวกเราเนี่ยได้เรียนอยู่ชั้นปีสี่ครับผม
ครับผม เอ่อ จริงๆแล้ว เอ่อ ทางรายการ RT Freshy เนาะ ได้รับเกียรติจากตัวแทนจากคณะการแพทย์บูรณาการมาพูดร่วมพูดคุยค่อนข้างหลายเทป แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นเทปพิเศษอีกเทปนึงเนาะ จากพี่ๆสาขานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุข เอ่อสุขภาพใช่ไหมครับ
สุขภาพใช่ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งเป็นสาขาที่ดูน่าสนใจมาก แล้วก็มีทั้งผลงาน แลบในห้องเรียนเนาะ แล้วก็แลบที่ไปนำเสนองานต่างๆ เวลามาพูดคุยกันเหมือนเราได้พูดคุยกับ อ่าบุคลากรหรือนักศึกษาที่พร้อมจะออกไปทำงานแล้วอะนะ แล้วก็อาจารย์ก็ได้ความรู้ด้วยนะ แต่ละเทปที่พูดคุยกันเนาะ คำถามแรกเลยก็คือรู้จักหลักสูตรนี้ได้ยังไงก่อน อันดับแรกนะ คำถามเบสิกเลยนะ ก็คือรู้จักหลักสูตรนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพได้ยังไง อ่ะ เริ่มต้นจากพี่เอ๋ยก่อนละกันครับผม
ค่ะจริงๆหลักสูตรนี้นะคะก็รู้จักในเว็บของการสมัครของทางมหาลัยเลยอะค่ะมหาลัยคณะเนี้ยค่ะก็จะมีการโปรโมตตาม
อืม
Facebook หรือว่าตามเว็บเพจต่างๆนะคะก็จริงๆตัวพี่เอ๋ยเนี่ยก็จะสนใจในสายสุขภาพเรียนมาตั้งแต่ตั้งแต่ม
อืม
สี่ สายวิทย์แล้วเนาะแล้วก็อยากจะเข้ามาเรียนต่อในเรื่องของสายสุขภาพค่ะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบในเครื่องสำอางอาหารเสริมของอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ได้มารู้จักคณะนี้ค่ะจริงๆก็มีการเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นสาขาอื่นเหมือนกันค่ะแต่รู้สึกว่าหลักสูตรนี้ค่ะตอบโจทย์กับพี่เอ๋ยมากที่สุดเลยค่ะ
อืม อืม อ่ะ ตอบดีมากเลย อ่ะ พี่พีพีบ้าง
<chuckles>
รู้จักหลักสูตรนี้ได้ยังไงเอ่ย
ก็ อ่าอาจจะเหมือนกับที่เอ่ยเนาะก็ส่วนใหญ่นะครับในคณะหรือว่าของสาขาเองเนี่ยจะโปรโมทในส่วนของทางเฟซบุ๊กเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม อืม
ซึ่งแล้วมันก็ผมก็ได้เห็นคณะนี้นะครับซึ่งมันก็มีความสนใจครับเพราะว่าคณะเนี้ยครับมันเป็นคณะที่อ่าผลิตเครื่องสำอางแล้วก็เสริมอาหารนะครับซึ่งมันก็อาจจะคล้ายๆกับอีกสาขาหนึ่งที่อาจจะเปรียบเทียบของเราก็คือสาขาความงามนะคนเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดกันว่าความงามเนี่ยอุ๊ยได้เรียนอาหารเสริมหรือว่าเครื่องสำอางหรือเปล่าแต่จริงๆนะครับอ่าสาขาที่ได้เรียนเกี่ยวกับตัวนี้เป็นหลักนะครับก็จะเป็นสาขานวัตกรรมครับผม
อืม อืม โอเคครับผม เอ่อ ในส่วนนี้ก็คือ ถ ก่อนเข้ารายการเนาะ เรามีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วกันเนาะ เพราะว่าเจอกันครั้งแรกด้วยเนาะ กับทั้งพี่เอ๋ยกับพี่พีพีว่า เอ่อ รูปแบบของการรับนักศึกษาเข้ามาเรียน อันดับแรกเห็นบอกว่าเปิดรับน้องๆที่เรียนมหก ใช่ไหมครับ ก็คือไม่มีสายวิชาชีพเข้ามาเรียนเนาะ มีแค่มหก
ค่ะ
หลักๆก็คือแผนการเรียนวิทย์คณิตก่อน อันดับที่หนึ่ง แล้วก็น้องๆหรือเพื่อนๆที่จบมหก หรือการเรียนมหก อาจจะไม่ใช่วิทย์คณิตก็ได้ แต่อาจพอเข้ามาเรียนได้แล้วเนี่ย อาจจะต้องมีรายวิชาปรับพื้นฐาน
ใช่
ใช่ไหมครับ เพราะว่ามีความเป็นวิทยาศาสตร์เนาะ ใช่ไหมเอ่ย แล้วก็ไฮไลท์ต่อมาก็คือของคณะการแพทย์บูรณาการเนี่ย เราเปิดทำการสอนหลักอยู่ที่ศูนย์รังสิตเมืองเอก ถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ร่วมกับคณะเทคโนโลยีการเกษตร ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไหมครับ แต่ก็มีบางรายวิชาที่อาจจะต้องมาเก็บหน่วยที่ศูนย์คลองหกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่า โอเค งั้นเรามาเล่าประสบการณ์ตอนนั้นก่อนดีกว่า ว่าเราเดินทางมายังไง เพราะว่าเราต้องเรียนหลักอยู่ที่ศูนย์รังสิต หรือว่าเราพักหอพักอยู่ที่ศูนย์คลองหกอยู่แล้ว ตั้งแต่ปีหนึ่ง
ถ้าตอนปีหนึ่งอะค่ะก็พวกเราก็จะอยู่กันที่คลองหกค่ะเพราะว่าในช่วงรายวิชา
อืม
ในช่วงที่เราเรียนอยู่ปีหนึ่งอะค่ะก็จะเป็นรายวิชาที่มีการมาเรียนปรับพื้นฐานค่ะไม่ว่าจะเป็น
อา
วิชาเคมีนะคะที่ทุกๆคนเนี่ยจะได้มาเรียนปรับพื้นฐานอยู่ที่คลองหกค่ะแล้วก็มีเป็นวิชาเรียนรวมค่ะไม่ว่าจะเป็นการปรับบุคลิกภาพต่างๆหรือว่าการนำเสนอเนี่ยก็จะได้เรียนอยู่ที่คลองหกเป็นหลักเลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ในการเดินทางเนี่ยก็ไม่ยากเลยค่ะเพราะว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยค่ะมีรถรับส่งนะคะเป็นรถบัสคันใหญ่เลยสามารถรับส่งน้องๆค่ะมีหลายๆช่วงเวลาเลยค่ะก็สามารถไปเรียนทันเวลาแน่นอนค่ะ
อืม อา โอเค แล้วพี่ พี่พีพีล่ะครับ พักที่คลองหกด้วยไหม หรือว่าพักที่ศูนย์รังสิต
อ่าในช่วงปีช่วงปีหนึ่งอะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้พักในส่วนของคลองหกครับผมไปอยู่ตรงศูนย์รังสิตเลยเพราะตอนนั้นผมก็ยังไม่ทราบว่าอ่าต้องเรียนที่ไหนเป็นหลักอะครับผมก็เลยไปอยู่ที่รังสิตแต่ว่าในส่วนตัวผมเองอะครับผมมีรถยนต์เป็นของตัวเองอะครับผมซึ่งมันก็ขับรถไม่ไกลมากครับประมาณยี่สิบนาทีก็ถึงแล้วครับหรือว่าอย่างที่
ช่วงปีหนึ่งนะ อืม อืม อา อา วงเล็บถ้ารถไม่ติด <laughs>
ใช่ครับรถไม่ติดตอนเช้าตอนเย็น แล้วก็อย่างที่เอ่อพี่เอ๋ยบอกครับมันก็จะมีรถจากคลองหกไปศูนย์รังสิตแล้วมันก็จะมีรถจากศูนย์รังสิตมาคลองหกครับมันก็มีตามช่วงเวลาของมันนะครับผม
อืม ครับผม อันนี้ใจขายของนิดนึงนะ พอดีอาจารย์ทำช่อง TikTok ชื่อช่อง RMUTU นะครับ ผู้ปกครองจะถามอาจารย์ คำถามแรกก็คือคำถามแรกคือ ถ้าน้องๆเรียนเกษตรกับแพทย์บูรณาการ อ่า จะต้องพักที่ศูนย์คลองหกไหม หรือว่าพักที่ศูนย์รังสิตในปีหนึ่ง อันนี้คำตอบนี้มาได้แล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะปีหนึ่งปรับตัวแรกอาจจะพักที่ศูนย์คลองหกก็ได้ เพราะว่ามีรายวิชาเรียนปรับพื้น เจ็ดเอ็ด เนาะ วิชาพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
มีบางตัวบางรายวิชาเรียนที่ศูนย์คลองหก แต่เราก็จะมีรถบัสบริการใช่ไหมครับ ในการรับส่งน้องๆเนาะ ในบางรายวิชาที่จะต้องเรียนที่ศูนย์รังสิต หรืออาจจะมีรถส่วนตัวใช่ไหมครับ หรืออื่นๆก็ตามอาจารย์มองว่าสะดวกแน่นอนในการเข้ามาเรียนใช่ไหมเอ่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ศูนย์รังสิตหรือศูนย์คลองหกนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆว่าที่เฟชชี่หกเก้าน่าจะได้คำตอบชัดเจนแล้วข้อแรกเลยก็คือถูกไหมเอ่ย สามารถเดินทางได้ค่อนข้างสะดวก ในวงเล็บถ้ารถไม่ติด อาจจะต้องเผื่อเวลาด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
งั้นมาพูดถึงช่วงปีหนึ่งที่ อ่า ขยายความกับพี่เอ๋ยแจ้งแล้วกันเนาะ โดยเฉพาะรายวิชาปรับพื้นฐาน พออยู่ปีหนึ่งเห็นว่าใน ในคลาสแรกอาจารย์ อ่า สอบถามเบื้องต้นก่อน เพราะว่าตอนนี้พี่ทั้งสองท่านอยู่ปีสี่ ก็แปลว่าตอนนั้นรหัสหกห้า ใช่ไหมครับ ช่วงหกห้าเข้ามาเรียนยังเป็นสถานการณ์โควิดไหม ช่วงปีหนึ่ง หนึ่งทับหกห้า หรือว่าเข้ามาเรียนที่ออนไซต์ได้แล้ว
ตอนสถานการณ์ตอนปีหนึ่งอะค่ะคือจะเป็นเริ่มการเปิดการเรียนออนไซต์แล้วค่ะแต่ก็ยังมีการคุมเข้มมาตรฐานความปลอดภัยอยู่ใช่ค่ะ
อืม อา ครับผม ดูประกาศแล้วกันเนาะ จากทางราชการแล้วก็จากทางมหาวิทยาลัย แต่ก็ดีสำหรับรุ่น หกห้า ก็คือเป็นรุ่นที่อย่างน้อยได้ ได้เจอห้องแลบจริงๆแล้ว ได้เจอเพื่อน ใช่ไหมเอ่ย เพราะว่ารุ่นพี่เรา หกสี่ เนี่ย ยังไงก็คือคุ้นเคยกับการใส่แมสอยู่
ใส่แมส
ใช่
ใช่ไหมเอ่ย แต่พี่ทั้งสองท่านเนี่ยปรับตัวกับสถานการณ์โควิดตอนช่วงม.ปลายแล้วกัน ใช่ไหมเอ่ยเนาะ โอเค เอ่อ มาพูดถึงคำถามข้อสองที่เป็นไฮไลท์ที่อาจารย์ถามทุกครั้งเลยที่เข้ามา อันนี้ไม่ได้เตรียมกันก่อนด้วยนะ คำถามต่อมาคือวิชาปีหนึ่งเทอมแรกเลยประทับใจวิชาอะไร อาจจะเป็นวิชานอกคณะก็ได้นะ หรือในคณะก็ได้ ของการเรียนนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพแล้วกันนะ อ่ะ เริ่มต้นจากพี่พีพีกันแล้วกัน
ของ
วิชาที่ประทับใจตอนปีหนึ่งเทอมหนึ่งหรือปีหนึ่งเทอมสอง
อ่า ก็ส่วนของผมจะประทับใจในส่วนของวิชาของในคณะครับที่จะเป็นวิชาอ่าเคมีน่าจะเป็นเคมีที่ต้องมาเรียนปรับพื้นฐานในคลองหกครับ
อืม อืม
ซึ่งในส่วนตรงอ่านั้นนะครับเราก็ได้มาเรียนที่คลองหกแล้วก็ห้องแลบในของส่วนคลองหกครับก็จะคล้ายๆกับส่วนของมรังสิตเลยเครื่องมือหรืออุปกรณ์เนี่ยพร้อมครับแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาทำแลบเนาะเขาจะทำเป็นกลุ่มอะครับ
อา อืม
ซึ่งมันก็สนุกแล้วก็ได้ละลายพฤติกรรมพร้อม
อา
ไปกับเพื่อนด้วย
อา
มันก็ค่อนข้างที่จะ enjoy ในช่วงนั้นก็ต้องใส่แมสกันอยู่ดี
ครับ
จะมีใส่แมส
เป็นเป็นการตอบวิชาเรียนด้านเคมีที่ตาเป็นประกายมาก รู้สึกสนุกนะ อาจารย์พยายามจะอินไปด้วยนะ ถึงแม้จบวิทย์คณิตมาก็ตาม แต่ก็พยายามจะอินด้วยนะ <chuckles> เพราะว่าก็เปลี่ยนสายไปเรียน เรียนด้านกราฟิกแทนนะอาจจะไม่ถนัดนักนะครับ
อืม
แต่ แต่พี่พีรู้สึกว่าสนุกมากอาจารย์
สนุกครับสนุก
แล้วก็ห้องแลบเรามีความพร้อม
ครับ
แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ข้อดีคือมาเรียนแบบลักษณะ onsite แล้ว ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่โอเคนะอาจารย์ว่าเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะมาพี่เอ๋ยบ้าง
ใช่
ประทับใจวิชาอะไรเอ่ย
ถ้าส่วนตัวพี่เอ๋ยนะคะที่ประทับใจเลยจริงๆเนี่ยก็อาจจะในช่วงปีหนึ่งนะคะก็จะเป็นวิชานอกคณะค่ะนั่นก็คือวิชาพัฒนาบุคลิกภาพค่ะเพราะว่า
อืม อืม
พี่เอ๋ยเนี่ยเป็นคนที่ขี้อายมากๆแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกเลยค่ะ ค่ะ แต่ว่าพอได้มาเรียนวิชาพัฒนาบุคลิกภาพเนี่ยก็ได้มีความกล้าแสดงออกมากค่ะ
อืม
เพราะว่าคลาสที่ทางมหาวิทยาลัยจัดให้เรียนเนี่ยมีทั้งกิจกรรมก็จะเริ่มจากกิจกรรมเป็นกลุ่มเล็กๆก่อนค่ะ แล้วก็เป็นค่อยๆขยับไปเป็นกิจกรรมจากกลุ่มใหญ่ค่ะทำให้เราเนี่ยค่อยๆกล้าเรียนรู้แล้วก็กล้าที่จะเข้าหาผู้อื่นมากขึ้นค่ะ
อืม
ก็ถ้าน้องๆขี้อายเนี่ยก็สามารถปรับตัวเข้ากับมหาวิทยาลัยแล้วก็หลักสูตรนี้ได้มากเลยค่ะ
อ่าโอเค อาจารย์นึกภาพไม่ออกเลยว่าพี่เอ๋ยขี้อายไปยังไงเนาะ เพราะว่าตอนนี้อาจจะอยู่ปีสี่แล้วด้วย เลยรู้สึกว่ามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อาจารย์ที่สอนวิชาบุคลิกภาพน่าจะดีน่าจะดีใจนะอาจารย์ว่านะ เพราะว่ามีการปรับพื้นฐานแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่ง จริงๆน้องอาจจะมองว่าเรียนสาขาเอ่อนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพอาจจะมีความเป็นแบบไซร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เราก็จะมีวิชา Gen เอ็ด ใช่ไหมครับ ที่เป็นตัวเลือกให้น้องๆ สามารถเรียนปรับพื้นฐานตัวเอง โดยเฉพาะวิชาด้านบุคลิกภาพใช่ไหมเอ่ย เพราะว่าสาขานี้หนึ่งแน่นอน portfolio แน่นมากที่พิมพ์มาให้อาจารย์นะ พี่จ๋าพิมพ์มาให้อาจารย์ ได้รางวัลเยอะมาก เดี๋ยวเราเบรกเบรกสองเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ หนึ่งแน่นอนทุกกิจกรรมไม่ว่าในห้องเรียนหรือว่าการไปนำเสนองานต้องอาศัยบุคลิกภาพถูกไหมเอ่ย ความรู้ในห้องแลบในห้องเรียนจากคณาจารย์แล้ว ก็คือใช่ไหมเอ่ย นอกห้องเรียนก็ต้องมีเรื่องของความมั่นใจในการนำเสนองานเนาะ ซึ่งวันนี้ทำได้ดีมากนะทั้งสองท่านใช่ไหมเอ่ย บุคลิกดีมาก เราเข้าสู่เนื้อหาที่สองกันดีกว่า <laughs> เพราะน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับอ่าผู้ปกครองแล้วกัน แล้วก็น้องๆเนาะที่อยากจะเข้ามาเป็นรุ่นน้องนะทั้งพี่พีพีกับพี่เอ๋ยก็คือตอนนี้นะ เอาเป็นว่าทุกกิจกรรมอาจารย์ยินดีย้อนหลังด้วยแล้วกันเนาะถือว่ากิจกรรมแน่นมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามาดูที่กิจกรรมแรกเพราะว่าเอ่อทางหลักสูตรนะครับหนึ่งแน่นอนมีความพร้อมทั้งศูนย์รังสิตแล้วก็ศูนย์คลองหกเนาะเป็นห้องแลบปฏิบัติการที่พี่พีพีบอกเอ่อแล้วก็มีทั้งการเชื่อมโยงกิจกรรมระหว่างเรียน มีงานประกวดใช่ไหมเอ่ย ซึ่งทุกเทปที่อาจารย์ได้มีโอกาสพูดคุยกับทุกหลักสูตรของการแพทย์บูรณาการนะ ทุกคนโปรไฟล์แน่นมาก ถูกไหมเอ่ย มีผลงานในระดับทั้งนานาชาติแล้วก็ระดับชาตินะมาร่วมพูดคุย พี่ทั้งสองท่านวันนี้ก็โปรไฟล์แน่นเหมือนกัน อาจารย์เริ่มจากกิจกรรมแรกก่อนดีกว่าเนาะ โอเคไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวให้เอ่อสลับกันพูดแล้วกันนะ
ได้
ให้พี่เอ๋ยพูดถึงกิจกรรมที่หนึ่งก่อนแล้วกัน ทำกิจกรรมอะไรกันมาบ้างเอ่ย
จะเล่าก่อนเลยนะคะว่าคณะการแพทย์บูรณาการเนี่ยจะมีการจัดประกวดค่ะนั่นก็คือผลงานนั่นก็คือเวทีนวัตกรรมสร้างสรรค์การแพทย์บูรณาการนั่นเองค่ะซึ่งจะมีการจัดประกวดทุกปีเลยนะคะซึ่งก็จะสามารถเข้าร่วมประกวดได้ค่ะตั้งแต่ปีสองปีสามปีสี่แล้วก็จะมีการจัดทุกปีเลยนะคะค่ะโดยผลงานนะคะที่ได้เอาไปประกวดมาแล้วก็ชนะเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์
อืม
Cricket Protein Ball นั่นเองค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมโปรตีนจากจิ้งหรีดค่ะซึ่งประกอบด้วยสองรสชาติด้วยกันค่ะก็คือรสชาติ Mixed Berry แล้วก็ Choco Banana ค่ะ
ครับผม โอเค ใน ในมุมของอาจารย์เป็นคนฟัง แทนคนที่ฟังหรือดูรายการแล้วกันนะ ขยายความให้นิดนึงก่อนว่า อ่า โปรเจกต์ร่วมตรงนี้คือทำเป็น buddy กันไหม หรือว่าสมาชิกทีมมากกว่านี้
เป็น buddy กันสองคนค่ะ
งั้นถามเคล็ดลับก่อน อะไรเป็นการจูนให้ระหว่าง พี่พีพีกับพี่เอ๋ยเนี่ย matching กัน หรือว่ากิจกรรมมันเริ่มจากปีสองเป็นต้นไป เริ่ม เริ่มน่าจะแบบรู้ว่าเราทำงานร่วมกับใครได้ไหม หรือยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะก็
อ่ะ อ่า พี่พีพีขยายความตรงนี้นี้
พี่พีก่อน
ทำไมถึงจับคู่ buddy กับพี่เอ๋ย
อ่าก็อย่างที่พี่เอ๋ยบอก
ถูกบังคับไหมครับ
อ้าวอันนี้ก็อาจจะนิดนึงหรือเปล่าครับ <laughs> อาจจะมีคบกันอยู่แค่นี้
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ ก็จริงๆแล้วครับ อย่างที่พี่เอ๋ยบอกว่าส่วนของคณะเราเนี่ยมันจะมีการอ่า
อืม
develop ผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาทุกปีนะครับ
อือฮึ
ซึ่งในส่วนของช่วงที่เราได้ชนะมาเนี่ยอ่ะอันเนี้ยครับจะเป็นส่วนของอ่าโปรเจกต์ตอนนั้นนะครับจะเป็นส่วนของเสริมอาหารครับ
อืม
เสริมอาหารเติมนั้นตอนนั้นนะครับเขาไม่ได้กำหนดว่าจะทำกี่คนครับผมอาจจะทำสองคนสามคนหรือสี่คนก็ได้ครับ
อืม
แต่ในที่เนี้ยครับเราก็ได้ไปปรึกอ่าปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะครับอ่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุริยาชัยวงศ์ครับผม
อืม
ก็อาจารย์ท่านนี้แหละครับที่เป็นคนปลุกปั้นพวกเรามาจนถึง
เออ
ใช่ค่ะ
ปีสี่เลย ก็เป็นอาจารย์ที่น่ารักนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เราพอไปปรึกษาอาจารย์ปุ๊บเราก็ได้คำตอบมาว่าเออเราทำกันสองคนก็น่าจะไหว เราก็มีศักยภาพมากที่จะทำมันได้
ครับ อืม โอเค เอ่อ พอดูจากสคริปต์นะ ผลิตภัณฑ์เสริมโปรตีนจากจิ้งหรีด ขยายความให้อาจารย์นิดนึง อ่ะ พี่เอ๋ยพูดนิดนึงว่าคำว่าโปรตีนจากจิ้งหรีดคืออะไร แล้วก็ผลิตภัณฑ์มันคืออะไร
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Cricket Protein Ball ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมโปรตีนจากจิ้งหรีดนะคะ โดย Cricket Protein Ball ของเราเนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่ความอร่อยเท่านั้นค่ะแต่เราเนี่ยได้เลือกใช้เป็นโปรตีนที่สกัดออกมาจากจิ้งหรีดอะค่ะ
อืม อืม
ซึ่ง
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีอยู่ หก ชิ้นที่พัฒนามานะคะ ซึ่งจะให้โปรตีนถึง ยี่สิบห้ากรัมเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็เราเนี่ยได้ปรับแต่งรสไม่ว่าจะเป็นรส Mixed Berry หรือว่ารส Choco Banana ค่ะ
โอ้โห
ก็จะใช้การสกัดจากตัวจิ้งหรีดเนี่ยแหละค่ะ
อาจารย์มองว่าหลักสูตรเหมือนจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของ Marketing ด้วย ถูกไหมเอ่ยห้องแลบปฏิบัติการด้วย
ใช่ค่ะ
และสำคัญคือจากการเรียนวิชาบุคลิกภาพ อธิบายให้น่าสนใจด้วย เมื่อกี้พี่เอ๋ยอธิบายอาจารย์อยากจะชิมแล้วอะ ใช่ไหมเอ่ย น่าสนใจมาก แต่อยากขยายความช่วงของการเริ่มทำแลบในการแบบ เอ่อ คิดค้นและกันผ่านอุปสรรคยังไงบ้าง หรือว่าช่วยเหลือกันยังไงบ้าง แล้วก็บทบาทของอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยเป็นยังไงบ้าง
อ่าถามว่าเราผ่านมันมาได้ยังไงใช่ไหมครับก็แน่นอนครับมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นเหมือนที่เราทำกันมาตลอดนะครับเราอาจจะมีการทะเลาะกันไม่ลงรอยกันแต่สุดท้ายครับคำว่าเพื่อนกันมันก็ต้องทำให้ผลงาน
อืม อืม
ออกมาให้ดีที่สุดอะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเองเพื่อนที่เราทำแล็บด้วยกันเองครับอ่าจุดมุ่งหมายของเราครับก็คือการ
ครับ อืม
develop ออกมา
อืม
แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดครับ มันก็เลยเป็นการ
ครับ อือฮึ
พาเราแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยมาถึงอ่าจุดนี้ได้ครับผม
โอเค เอ่อ กิจกรรมชิ้นนี้ก่อนถือว่ากิจกรรมใน ในชั้นเรียนไหม หรือว่าเป็นกิจกรรมเสริมนอกห้องเรียน
อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่ประกวดใน
อืม
คณะค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำในชั้นเรียนค่ะเป็นโครงงานก่อนเรียนจบภาคการศึกษา
ครับ อืม ครับ
ชั้นปีที่สองค่ะ
แต่ละปี
อา โอเค แปลว่าปี สอง นี่ก็เริ่มมีกิจกรรมนี้แล้ว ก็คือความรู้ในห้องเรียนเอามา
ใช่ค่ะ
matching ทำเป็น ใช่ไหมครับ ฝึกเรื่องของการทำงานเป็นทีมด้วย ถูกไหม แล้วก็คิดค้น ใช่ไหมเอ่ย แล้วก็เป็นเรื่องของการนำเสนอด้วย
ใช่
ถูกไหมเอ่ย นะ อ่ะ มารางวัลที่สองบ้าง อ่ะ พี่เอ๋ยแล้วกัน นั่งอยู่ใกล้อาจารย์ รางวัลคืออะไรเอ่ย หรือกิจกรรมอะไรเอ่ย
รางวัลเนี้ยค่ะ ก็พี่เอ๋ยเนี่ยได้พัฒนา พี่เอ๋ยกับพี่พีพี แล้วก็
อืม
อาจารย์นะคะ ก็คือผู้
อาจารย์ท่านเดิมไหม
อาจารย์ท่านเดิมค่ะเพิ่มเติมก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัชระดำจุติอีกท่านหนึ่งนะคะ
อืม
ที่เป็น
ด้วยใช่ไหมอาจารย์เพิ่มอาโอเค
อาจารย์ที่ปรึกษาหลักเลยค่ะของโครงการนี้เลยนะคะซึ่งโครงการนี้ค่ะ
อือฮึ
พี่เอ๋ยกับพี่พีพีแล้วก็ทางทีมเนี่ยก็ได้พัฒนาเป็น Saro Calcium Plus ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมแคลเซียมนวัตกรรมจากก้างปลาหมอคางดำค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย
อืม
ก็ได้เปลี่ยนตัวจากก้างปลาหมอคางดำมาเป็นก้างปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าก้างปลาหมอคางดำก็จำหน่ายไม่ได้แล้วก็ผิดกฎหมายอยู่เนาะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ ซึ่งก็ได้เอาไปประกวดนะคะ โครงการนี้ค่ะ พัฒนาขึ้นมาเป็นนอกห้องเรียนค่ะ แล้วก็ประกวดชนะค่ะ ของระดับมหาลัยเลยนะคะ
อืม
ค่ะ ได้รางวัล The Best High Potential ค่ะ ไอ ยู ดี ที Startup สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ปีที่ผ่านมา
ปีที่ผ่านมา
ใช่
แปลว่าตอนนั้นอยู่ปีสามเหรอ
เลยค่ะ ปีสาม
ใช่ปีสาม
โหโปรไฟล์แน่นมากเลย พูดคุยกันจะนึกว่าคนจบไปทำงานหลายปีแล้วอะ มาพูดคุยกับอาจารย์เนาะ แปลว่าทางคณะต้องชื่นชมไปที่คณาจารย์ด้วย แล้วก็ตัวนักศึกษาเนาะ สามารถ เอ่อ เสริมสร้างบุคลิกภาพแล้วก็ความเชื่อมั่นแล้วกันเนาะ แล้วก็ห้องแลบปฏิบัติการที่มีความพร้อม ดูช่วงปีสามชนะรางวัล ไอ ยู ที Startup Pitching สองพันยี่สิบสี่ แล้วอะ ใช่ไหมเอ่ย เนาะ อ่ะ มารางวัลที่สามบ้าง ก็รางวัลชนะเลิศอีกเหมือนกันใช่ไหมครับ ถูกไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
อ่ะของพี่พีพีบ้าง
รางวัลชนะ
พูดถึงรางวัลที่สามให้หน่อย รางวัลเยอะมากนะตอนนี้
ก็ในส่วนของปีสามครับเราจะได้พัฒนาเครื่องสำอางเนาะเป็นเครื่องสำอางตัวแรกที่เราได้ทำกันครับผมก็คือ
อืม
ANIGO Nano Interest Mask ครับเป็นมาร์กหน้าจากสารสกัดเปลือกโกโก้มะยงชิดแล้วก็ใบบัวบกครับผม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะได้อาจารย์ที่ปรึกษาดรสุริยาชัยวงศ์แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัชระรำจุติมาเป็นที่ปรึกษาด้วยครับ
อืม ครับ ชมข้อแรกก่อน สามารถจำชื่อนามสกุลท่านอาจารย์ที่ปรึกษาได้ ถือว่าผ่านนะ อันดับที่หนึ่งเนาะ ใช่ไหมเอ่ย เอ่อ ทุกโครงการที่พูดถึงโครงการที่สามแล้วเนี่ย อาจารย์มองว่าสิ่งที่สำคัญคือมีเรื่องของ material ใช่ไหมเอ่ย ทั้งสองคนน่ะเริ่มต้นในการคิดค้นหรือว่าเลือก material ยังไง วัสดุยังไง เพราะบางทีมันอาจจะต้องมีลงพื้นที่ไหม หรือว่าต่อยอดกับชุมชนไหม อาจารย์ อาจารย์ไม่แน่ใจนะ จะ จะถามแทนคนที่ฟังกับคนที่ดูรายการละกันเนาะ อ่ะ พูดถึงชิ้นที่สามอะครับ มันมาเรื่องของอะไรนะ โกโก้เหรอครับกับสารสกัดเปลือกโกโก้ใช่ไหม
ไข่โกโก้
ตอนนี้มันเริ่มต้นในการคิดค้นหรือว่าดึงเอา
ใช่ค่ะ
material มายังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆนะคะ โครงการที่ พวกเราอะค่ะตั้งแต่ปีสองแล้วที่จะทำผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
มีจุดมุ่งหมายกันแล้วค่ะว่าต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเกษตรกรด้วยค่ะค่ะซึ่งตัวเปลือกโกโก้เนี่ยก็เป็นเปลือกโกโก้ที่ได้มาจากวิสาหกิจชุมชนหนองงูเหลือมพัฒนาการการเกษตรจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะใช่ก็อยากจะช่วยเกษตรกรค่ะแล้วก็ในตัวมะยงชิดนะคะเราเนี่ยได้เลือกใช้เป็นมะยงชิดตกเกตนะคะจากสวนในจังหวัดนครนายกค่ะ
อืม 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 เพื่อมาสร้างมูลค่าเพิ่ม
ใช่ค่ะเอามาสร้างเป็นนี่แบบ
ใช่ไหมเอ่ย อาจารย์มองว่าจุดเด่นหนึ่งของคณะการแพทย์บูรณาการก็คือการ อ่า pitching ร่วมกับชุมชน ถูกไหมเอ่ย การดึงเอา material สินค้าชุมชน หรือวัตถุดิบชุมชนเนี่ยมาสร้างให้เกิดเป็นสินค้าแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มเนาะ ซึ่งอาจารย์มองว่าเราได้ทั้งในเรื่องของการเรียน การทำ lab แล้วก็ไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจได้ด้วย รายได้กับชุมชนด้วย ถูกไหมเอ่ย อันนี้เหมือนที่อาจารย์บอกนะ เหมือนคุยกับคนที่จบไปแล้วหลายปีมานั่งคุยกันอะ อาจารย์ว่านะ เออ โอเค ถือว่าต้องชื่นชมไปทางคณาจารย์นะ ใช่ไหมเอ่ย ความพร้อมต่างๆ เอามาที่ราง รางวัลระดับที่สี่บ้างครับผม อันนี้ล่าสุดไหม สองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบห้า
หรือเปล่า
อันนี้
ล่าสุด
ล่าสุดครับ
อ่าโอเคพี่พีพีบ้าง อ่ะ สลับกันคุยเลยนะ ตอนนี้เพราะว่ากิจกรรมงานแน่นมากเลยได้รางวัลมา
ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นมาร์กหน้าเหมือนเดิมครับแต่ว่าอันที่แล้วเนี่ยจะเป็นของในคณะแต่เนี่ยครับจะเป็นของมหาวิทยาลัยซึ่งเรานำมาต่อยอดครับผม
อ่า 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 โอเค ก็งั้นอาจารย์มองว่าระดับของคณะโอเคแหละ มีการคิดค้นสูตรอะไรต่างๆ จนมีความน่าสนใจแล้ว แต่พอมาระดับของมหาวิทยาลัยอะ สเกลมันใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
ถูกไหมเอ่ย อาจารย์อยากรู้ถึงกิจกรรมอะว่ามีการ อ่า present ยังไงบ้างดีกว่า
อืม
ถูกไหมเอ่ย เพราะว่าแต่ละรอบอะ อย่าลืมว่าเหมือนอาจารย์ฟังครั้งแรกอะ เราก็จะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ถูกไหมเอ่ย งั้นแต่พอฟังอะ หนึ่งแน่นอนเหมือนรุ่นพี่พวกเรานะมา ก็คือจะมีการกำหนดเรื่องของเวลานำเสนอ ถูกไหมเอ่ย การทำ presentation ยังไงให้กรรมการเข้าใจตั้งแต่ช่วงนาทีแรกๆ ถูกไหม แล้วก็ get idea ที่เราต้องการนำเสนอที่จะต้องพัฒนาแล้วก็ได้รางวัลมาเนาะ
ค่ะ
งั้น งั้นพูดถึงเคล็ดลับในการเตรียม presentation กับการอธิบายยังไงในเงื่อนไขเวลาที่กรรมการกำหนดแล้วให้ท่านกรรมการเข้าใจสิ่งที่เราต้องการนำเสนอแล้วกัน อ่ะ มีพี่พีพีบ้างพูดเรื่องนี้
อ่าเวลาออกไปเขาจะเรียกว่า pitch deck นะครับเขาจะเป็น deck อันนี้เขาจะเรียกว่า
อ่า
deck ครับอ่าในส่วนตรงเนี้ยครับเราก็จะมีเคล็ดลับนะครับซึ่งส่วนเคล็ดลับตรงเนี้ยเราก็จะมีในส่วนของการเรียนการสอนทางคณะว่าแบบ
อืม
pitching ยังไงให้ให้กรรมการว้าวอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก่อนอื่นก็ต้องอ่าผลิเราต้องเริ่มจากผลิตภัณฑ์ของเราครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับคือผลิตภัณฑ์อะไร
อืม
และที่สำคัญครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีส่วนผสมอะไรหรือว่ามีสารสกัดอะไรที่ช่วยทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยโดดเด่นจากตลาดครับผม
อืม
ซึ่งแน่นอนครับมาร์กหน้าของเราเนี่ยเราใช้เป็น by product นะครับจาก
อืม
อ่าสังคมของเกษตรกรชาวไทยนะครับเพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยครับผมในส่วนตรงนี้ครับกรรมการเขาก็จะเห็นแล้วว่าเออ
อืม
เราสองคนเนี่ยมีการพัฒนาไม่ได้เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างเดียวแต่เป็นการช่วยเหลือชุมชนด้วยครับ
อืม ครับ อาจารย์ยกป้าย สิบ คะแนนให้เลย เต็ม สิบ เลยนะ ใช่ไหมเอ่ย เอ่อ แปลว่าในรายวิชาใน ในคลาสต้องมีการเรียนเรื่องของ Presentation ด้วยไหม หรือเป็นการฝึก ฝึกเรื่องของการนำเสนออยู่แล้วไหมครับ
จริงๆมีอยู่แล้วค่ะซึ่ง
อืม
เราก็ได้ pitching กันบ่อยเนาะหรือไม่ก็เป็นการนำเสนอกันบ่อย
แต่จะว่าพี่ทั้งสองท่านคือเราลงมือทำด้วยตัวเองอะ ถูกไหมเอ่ย เราเข้าใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
กระบวนการกรรมการถามอะไรหรืออธิบาย เราตอบตามประสบการณ์เราจริงๆอยู่แล้วด้วย ถูกไหมเอ่ย
ใช่
เอ่อ ไฮไลท์ของพี่ทั้งสองท่านของการเรียนนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพคือฝึกงานช่วงซัมเมอร์ก่อนขึ้นปีสี่ที่ผ่านมาแล้วกันเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อ อันเนี้ยช่วยยังไงบ้าง มีข้อดียังไงของการฝึกงานเป็นแบบ เอ่อ short term เนาะ ประมาณ สองเดือนครึ่ง แล้วก็ขึ้นปีสี่เทอมหนึ่งคือตอนนี้ แล้วปีสี่เทอมสองก็สหกิจอีกตลอด สี่ เดือนอีก ถูกไหมครับ
ใช่
การฝึก เอ่อ ฝึกงานย่อยแล้วกัน มีส่วนช่วยยังไงกับการขึ้นมาเรียนชั้นปีที่สี่เทอมหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ให้ตัวแทนจากพี่เอ๋ยก่อน
ค่ะ ก็จากที่ได้เรียนมานะคะก็จะเป็นภาคของทฤษฎีเนี่ยค่ะ
อืม
ปีหนึ่ง ปีสอง แล้วก็ปีสามนะคะ ก็จะมีทั้งในเรื่องของเป็นทฤษฎีเป็นส่วนใหญ่เลย
อือฮึ
แต่พอได้มาไปฝึกงานเนี่ยค่ะ คือเราจะได้เรียนรู้ของการปฏิบัติจริงนะคะ ก่อนที่เราจะได้มาเรียนในปีสี่ซึ่งพี่เอ๋ยเนี่ยก็ได้ไปฝึกในบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเองค่ะ
อืม
ก็ต้อง
เอ่ยชื่อได้ให้เครดิต บริษัทที่ไปฝึก
บริษัท Medic International จำกัดนั่นเองค่ะ
อืม
อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งตัวของพี่เอ๋ยนะคะ ก็ก่อนจะได้มาฝึกบริษัทเนี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางคณะการแพทย์บูรณาการแล้วก็มหาวิทยาลัยแห่งนี้มากเลยค่ะ
อืม
ที่มีหลักสูตรที่มีการให้การจัดประกวดหรือว่าให้เราเนี่ยได้คิดค้นสูตรจริงๆขึ้นมาค่ะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือว่าอาหารเสริมค่ะ ทำให้เวลาเราไปฝึกงานเนี่ยค่ะ เราจะมีพื้นฐานความรู้ตรงนี้แน่นอยู่แล้ว
อืม
ทำให้เราสามารถไปเรียนรู้แล้วก็ไปช่วยเอาความรู้ของเราเนี่ยค่ะ ไปโชว์ศักยภาพของเด็กมหาลัยเราเนี่ยให้สถานประกอบการได้เต็มที่เลยค่ะ
อืม นี่ถ้าจะอยู่มหกนะจะจะเตรียมกรอกใบสมัครแล้วนะตอนนี้นะ อาจารย์จะตามมาเป็นรุ่นน้องพี่เอ๋ยแล้วนะเนี่ย
<chuckles>
<chuckles> อ่ะพี่พีพีบ้าง ฝึกที่ไหนแล้วก็ได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการฝึกประมาณตลอด สองเดือนครึ่งที่ผ่านมา
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าคณะเราเนี่ยมีการเรียนทั้งเสริมอาหารแล้วก็เครื่องสำอางครับส่วนพี่เอ๋ยเนี่ยจะไปเรียนของอ่า
ซึ่ง
ไปเสริมอาหารใช่ไหมส่วนพี่พีพีเนี่ยจะไปเครื่องสำอางครับซึ่งบริษัทที่พี่พีไปสมัครนะครับอ่าไปฝึกงานเนาะจะเป็นบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์แลบแลบบอราทอรี่จำกัดครับอยู่ตรงนวนครครับผมซึ่งบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงเนาะ
อืม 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 อืม
พี่พีพีก็ได้ไปฝึกส่วนพี่พีพีเนี่ยก็ได้เรียนอย่างพี่เอ๋ยบอกว่าได้เรียนมาแล้วครับ ส่วนตัวตอนไปทำงานเนี่ยพี่พีพีก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเคยเรียนมาหมดแล้วทางคณะเราได้สอนมาหมดแล้วครับ
อืม อืม
มันอาจจะมีการลืมโดยตัวบุคคลเราเองเนาะบางทีเราลืมเองเราก็อาจจะไปที่หน้างานก็สอบถามพี่ๆได้ครับพี่ๆทุกคนใจดีครับผมแล้วก็มีสนุกสนุกครับสนุกมากครับแล้วก็
อืมอืม ครับผม
เพิ่ม <tsk> เขาเรียกว่าเพิ่มประสบการณ์ในชีวิตตัวเองแล้วก็ได้รู้จักคนมากขึ้นด้วยครับ
อืม ครับ แต่จริงๆก็เหมือนกับ train ตัวเองตั้งแต่ปีหนึ่งอยู่แล้วล่ะใช่ไหมเอ่ยจนถึงปีสามเทอมสองพอไปปรับตัวกับการฝึกฝึกงานย่อยแล้วกันเนาะสองเดือนครึ่งเลยค่อนข้างปรับตัวได้แล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมหน้างานเนาะแล้วก็มาปรับใช้กับปีสี่เทอมหนึ่งนะตอนนี้อยู่ถูกไหมครับแล้วก็ไฮไลท์ก็คือเทอมหน้าจะเป็นการสหกิจศึกษาซึ่งมีมีไม่น้อยซึ่งไม่เยอะใช้คำพูดใหม่มีแค่บางหลักสูตรที่เลือกที่จะให้นักศึกษาไปสหกิจเทอมสองซึ่งของสื่อสารเองเราให้ฝึกเทอมหนึ่งเพราะว่าน้องๆก็จะได้มาเก็บหน่วยในเทอมสองแต่ของแพทย์บูรณาการเลือกที่จะให้ไปเทอมสองเพราะว่าข้อดีก็คือสามารถที่จะต่อยอดได้เนาะหรือว่าทางบริษัทเห็นศักยภาพใช่ไหมเอ่ยแล้วก็ร่วมงานกันต่อได้ได้งานได้เลยอาจจะดีสำหรับพี่ๆที่อาจจะไม่ได้
แวว ใช่
drop อะไรไว้ไม่ได้ F อะไรไว้ซึ่งส่วนมากอาจจะไม่ค่อยมีหรอกอาจารย์ว่านะเลยสามารถจัดการหลักสูตรตัวนี้ได้ต้องชื่นชมไปที่การบริหารจัดการหลักสูตรด้วยเนาะอ่ะกลับมาที่รางวัลสุดท้ายแล้วกันพี่จ๋าจะเตือนจะแล้วจะหมดเวลาแล้วนะอ่ะโอเครางวัลสุดท้ายคืออะไรเอ่ย
รางวัลสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นแคลเซียมตัวเดิมเลยค่ะ แต่ว่าได้ไปประกวดในระดับมหาวิทยาลัยเก้าราชมงคลนั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่ง
อืม
พี่เอ๋ยกับพี่พีพีแล้วก็ทีมเนี่ยคณาจารย์นะคะ ก็ได้เป็นรางวัลชนะเลิศหรือว่ารางวัลเหรียญทองนั่นเองค่ะเป็น Startup RMUT นะคะ
อืม
ในงานเก้าราชมงคลค่ะ
อ๋อสเกลงานใหญ่ขึ้นได้ที่
ว้าว
ใหญ่ขึ้นเลยค่ะเป็นระดับชาติเลย
หนึ่งระดับเก้าราชเลยนะ อ่าโอเคต้องชื่นชมทั้งท่านอาจารย์ทุกท่านแล้วกันเนาะแล้วก็พี่
อืม
ใช่ค่ะ
ทั้งสองท่านคือพี่เอ๋ยกับพี่พีพีเนาะเอ่อท้ายจริงๆของรายการ RT Freshy เนาะอยากจะเชิญชวนน้องๆดีกว่าว่าที่ Freshy หกเก้าอยากจะเข้ามาเรียนโดยเฉพาะสาขานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพเนาะที่จะเป็นรุ่นน้องของพี่ทั้งสองท่านคือพี่เอ๋ยกับพี่พีพีเนาะอ่ะเริ่มต้นจากพี่พีพีก่อนฝากเชิญชวนน้องๆเข้ามาเป็นรุ่นน้องพวกเรานิดนึง
ก็อยากเชิญชวนนะครับถ้าน้องๆมีความสนใจในเรื่องสุขภาพหรือว่าเครื่องสำอางนะครับน้องๆเนี่ยจะได้ลงมือทำ จะได้คิดค้นสูตรด้วยตัวเองเลยครับผมแล้วก็มีการเรียนการสอนที่มีอาจารย์ที่มีความรู้นะครับให้ความรู้เราแล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดเลยครับมาเรียนกันเยอะๆนะครับ
อืม ชูเลขสิบอีกแล้วนะ <laughs> มาที่พี่เอ๋ยบ้างที่บอกว่าปีหนึ่งหนูขี้อายมากซึ่งตอนนี้จะจำภาพนั้นไม่ได้แน่นอนละนะอ่ะพี่เอ๋ยฝากเชิญชวนน้องๆนิดนึง
ก็อยากจะบอกน้องๆ แล้วก็กลุ่มของผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะ ว่าความพร้อมในเรื่องของห้องแลบนะคะหรือว่ากลุ่มของอาจารย์เนี่ยก็คณะของเรานะคะ
ห้องแลบอ่าคณาจารย์ อืม
ยินดีต้อนรับเลยค่ะ แล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าเฮ้ยจะทำยังไงมันจะเรียนยากหรือเปล่าอะไรยังไงโอ้โห
อืม
คณะพี่เนี่ยมีการเทรนตั้งแต่ปีหนึ่งให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ดูอย่างพี่สิขี้อายตอนนี้ล่ะ พูดพูดเก่งเลย
อ่าโอเคอาจารย์มองว่าผลลัพธ์ออกมาแล้วทั้งทางพี่เอ๋ยกับพี่พีพีเนาะอ่าอาจารย์มองว่าแน่นอนน้องที่เข้ามาเรียนนะครับทุกท่านเนี่ยสามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองแล้วก็ความพร้อมในเรื่องของห้องแลบปฏิบัติการเนาะแล้วก็ความสามารถของท่านอาจารย์นะครับที่สามารถพาเราไปทั้งระดับชาติแล้วก็นานาชาติได้นะครับอาจารย์ก็ฝากอวยพรพี่ทั้งสองท่านแล้วกันเนาะในเทอมหน้า การเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมจริงแล้วในการเข้าไปฝึกสหกิจตลอด สี่ เดือน แล้วก็เตรียมความพร้อมจะเป็นว่าที่บัณฑิตแล้วนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในอนาคตเนาะ แล้วก็แน่นอนสุดท้ายแล้วนะครับ อาจารย์มองว่าหลักสูตรน่าเรียนมาก มีความพร้อมทั้ง เอ่อ จากประสบการณ์สังเกตได้จากงานที่พี่ๆผ่านมาเนาะ แปลว่าหลักสูตรมีความน่าเชื่อ เชื่อถือแน่นอนที่น้องๆเข้ามาเรียนแล้ว ได้ฝึกปฏิบัติจริงในห้องแลบ ได้ความรู้เชิงทฤษฎี แล้วก็มี เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางบริษัทหลากหลายมากนะครับ ที่มีพี่บัณฑิตที่จบไปหลายรุ่นแล้วด้วยเนาะ โอเคครับผม อยากฝากรายการนิดนึงในช่องทางนะครับ เพราะ เอ่อ ที่เกริ่นไปแล้ว นอกจากการรับฟังผ่าน แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life แล้ว เรายังสามารถรับชมรายการได้ฉบับเต็มที่เราคุยกันเกือบ ยี่สิบห้า นาทีเนาะ ซึ่งจริงเร็วมากเลยนะในการพูดคุยกันผ่านช่องทางของ RMUTTRadio ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทาง ช่องทางหนึ่งคือ TikTok ด้วยในการ search คำว่า RMUTTRadio เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เต็มอิ่มมากๆเลย ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ การแข่งขันเพื่อส่งเสริมทักษะ การประกวดเพื่อเติมเต็มประสบการณ์ พร้อมพูดคุยแนะนำหลักสูตรต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัย แนะแนวการสอบการศึกษาต่อ ทั้งหมดนี้ ติดตามได้ใน RT Freshy ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี